โอ้เมื่อยเขาเมื่อยเขา
อืม
มีแนวลืมแล้วบ่เตรียมว่าปิดนี่ก่อนออกมาแต่เช้า
ครับมื้อนี้มาอยู่บ้านตาด มา อั่น หาแม่ กลับจากสกลก็แวะเข้ามา ก็บ่ไกลครับจาก อ่า เส้นทางอุดรสกล แยกหนองเม็กเข้ามาก็ยี่สิบสองกิโลครับ บ้านตาดเป็นบ้านแรกของอำเภอบ้านดุงนะครับ ทางผ่านคนที่ที่ไปคำชะโนดก็เป็นบ้านบ้านแรกของเขตอำเภอบ้านดุง ก็มีใบเตย ไอ้โตคนอุดรแล้วก็ตามประสามาเดียวตอนนี้พักผ่อนสายตาอยู่กับกวางน้อยก็มาหาแม่ครับ <laughs> นอนอยู่หม้องเก่านี่แหละครับ แม่บัว ครับแม่ของกำนันนี่ล่ะ <laughs> ตอนนี้ข้างนี้นะครับขาแขนเป็นเป็นแขนข้างนี้ แขนข้างนี้นี่ใช้งานบ่ได้ก็คือคือเออจะได้อาศัยข้างขวา เออใช้อาศัยข้างซ้ายจับขึ้น
ว่าโรงเรียนปิดแล้วเหรอ
อ่ายกได้แล้วนั่นเห็นบ่
โรงเรียนวันไหน
ข้างนี้ยกได้ข้างนี้ติงบ่ได้ก็จากจากข้างหน้าไปเราสังเกตปากเขาสิเบี้ยวเลยครับ
โรงเรียนมากี่โมงที่เด็กๆ
จากครึ่งครึ่งครึ่งท่อนนะครับ
อืมแล้วแต่คือ
อ่าขาด้านขาด้านขวา
น้ำแข็ง
ขาด้านขวาก็บ่มีแรงก็คือมันมันบ่มีความรู้สึก
น้ำแข็ง
คือมันสั่งงานบ่ได้
จริงๆมันก็ได้ไปหาโมงมันก็ได้หาร้อย
อาการตัวนี้นะครับก็สิมี
ถึงมือ
เอ่อเริ่มแรกอีหลีนี่ก็คือ
ก็มีติดต่อ
ก็ปากเบี้ยว ปากเบี้ยว ลิ้นชา เว้าบ่ชัด อ่าแขนขาบ่มีแรงนะครับ ถ้าผู้ใดญาติผู้ใดเป็นแบบนี้ก็ให้ ภายในภายในจักชั่วโมงเขาสี่ชั่วโมงแม่นบ่สี่ชั่วโมงรึจักชั่วโมงเขาว่าให้ไปไปโรงบาลให้ทันน่ะ ถ้าเป็นอาการนี้ก็ประมาณอ่าสี่ชั่วโมงบ่ให้เกินนั้นล่ะมั้ง
สองเอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบนาที
สองร้อยเจ็ดสิบนาทีครับต้องไปฮอดมือหมอครับ
สโตรกความ
ก็ อาจสิช่วยเหลือได้ อันนี้ถ้าแม่เลาเลาเป็นอ่ารู้สึกว่าสิเป็นตั้งแต่อีกยามมื้อแลงอีกมื้อหนึ่งแล้วก็มาฮอดยามมื้อเช้านะครับ เพราะว่าเลาก็บ่ค่อยย่างเลาย่างบ่ได้เลาเป็นผู้เฒ่าเลาปวดขาเลาไปไสก็มีแต่คลาน แล้วก็ว่าตั้งแต่ว่าเลามือเลา อั่นบ่มีแรงกำบ่เข้าก็บ่รู้ครับว่าแนวมันบ่มีประสบการณ์ก็ไปหาหมอก็ว่าไปธรรมดาก็ไปหาหมอลองเบิ่งห่าเขาฉีดยาห่ามันขึ้นมา พอดีไปเขาก็ว่าเออพุ่งเป้าใส่ไอ้ใส่ใส่โรคตัวนี้แล้วก็แม่นอีหลีไคอยู่ยังไปซีกเดียว สมองของแม่ก็ยังยังก็รับรู้รับทราบได้เบิดสั่งการมือข้างนั้นได้ก็
ไปเก็บต้นไม้แล้วแล้วก็เก็บใส่ถุงไว้เด้อ
จำลูกจำหลานได้ ปกติ อันนี้ก็ แม่เลาบ่มีโรคแทรกซ้อนนะครับบ่มีโรคหยังแทรกซ้อน ก็มีแต่โรคติงบ่ได้ <laughs> นั่งก็นั่งได้ปกติครับเอาลุกนั่งก็นั่งได้ตอนนี้นั่งนั่งอยู่ แต่ว่าก็บ่สามารถที่สิควบคุมอ่าแขนอีกข้างหนึ่งได้ ครับยายโตก็เกือบครับก็เป็นคือกันแต่ก็ไปถึง มือหมอได้เร็วนะครับยายโตก็บ่ได้ เอ่อบ่บ่ได้เป็นอาการนั้น
แม่
ครับ พาลูกหลานมามาเที่ยว ไปเตยก็มาพ้ออ่า <laughs> พ้อหมู่อยู่นี่ก็เลยมาเรือนเรือนอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ อันนี้ก็มีน้องสาวนี่แหละครับมีน้องสาวผู้ผู้มาเบิ่งแม่ ไปไสบ่ได้อันนี้ต้องเป็นแม่เจ้าเรือน ของแท้ ไปไสบ่ได้ดอกเพราะว่ามีภารกิจ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ผู้อ้ายชายก็อยู่ไกลก็มาช่วยมา ดูแลบ่ได้ ครับ นี่แหละครับก็คือภารกิจของน้องสาว ครับ บุญก็อยู่นี่บาปก็อยู่นี่ล่ะ <laughs> ก็คือว่าสิได้บุญหลายกว่าอยู่ดอกเพราะดูแลแม่ ครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อน้องก็ได้ ก็ขอให้ ร่ำร่ำรวยรวย ไปหน้า แม่ก็ขอให้ ให้ส่วงให้เซาเร็วๆขอให้ได้ ลุกนั่งลุก โตขี้ร้ายก็ให้ได้ลุกนั่งเองก็ยังดีนะครับพอได้ตอดก็ยังไค บ่หวังว่าสิได้ให้ให้ขึ้นมาย่างดอกครับ ก็ได้อุ้มเอาแล้วก็น้องก็มาอุ้มอุ้มก็ใส่อ่า รถเข็นตัวนี้นะครับ <laughs> ซื้อมาตั้งแต่รถเข็นใหม่ใหม่จนว่าอ่ามันใกล้ใกล้จะพังแล้วมันปีกว่าแล้ว เอาเพิ่นเอาเฮ็ดเป็นพื้นพื้นแป้นใส่ให้ ก็ใส่ตัวนั้นให้เลานั่งอยู่หั้นแล้วก็เข็นไปห้องน้ำ เข็นไปห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำอาบท่าให้ ก็ใช้ใช้ใช้ตัวนี้แหละครับเป็นรถเข็นของครับ แล้วก็มีรถเข็นอ่าคนป่วยอยู่แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะใช้ยากตัวนั้น ก็เลยบ่ค่อยได้ใช้มัน ครับ คันผู้ใดมีอาการจั่งซี้ก็ อ่า อ่าพิจารณาเบิ่งเด้อครับผู้ใดมีญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเราคนใกล้ชิดใกล้ตัวเราก็ดี ปากเบี้ยวลิ้นชาเว้าบ่ชัด อ่าแขนขาบ่มีแรงจั่งซี้ฟ้าวเอาไปหาหมอเลย ครับ จั่งใดก็ บ่อยากให้ มีคนเป็นอาการนี้หลายเนาะครับ ยิ่งอากาศร้อนร้อนสมองตึงเครียดจั่งซี้ก็ ควรสิระวังไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็คือสิจบไว้ส่ำนี้ก่อน มื้อนี้ก็กำนันแย้ม
ยัง
กลับจากฮะว่า
เอาแม่ลูกแม่แม่อยากนั่ง
เอาแม่ลูกแนวว่าซั่นเนี่ย
เอาคือบ่ลูกเอาเอ
<laughs> อ่ะ
ง ทำไมไม่ลุกเอาเอง
<laughs>
เราเอาเงาไม่เอาเต็มจริงเลย
<laughs> ครับก็เฒ่า
ก็บ่ได้เงา
แปดสิบแปดสิบอ่าแปดสิบกว่าแล้วครับ
อืมคือบ่ได้เหี่ยว แล้วทำไมมันเปียก
เฒ่าแม่
ฮะ
จากมันมาแต่ใส
เลาเลาก็เฒ่าแล้ว
มันมาแต่ใส่
แต่ว่าลูกนี่ติสิอยู่ได้ส่ำเพิ่นบ่
เงินดู
แล้วเลือดว่ะโอ้ย
เออแปดสิบกว่าครับ หัวบ่ทันได้งอกเดะครับ
แต่มันมาแต่ใส่
<laughs> แต่ว่าหัวลูกนี่งอกเบิดแล้วหัวหลานก็งอกแล้ว
โอ้
ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ
ฮะ